นี่เราก็ดูด้านข้างนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ ที่เราจะยืดนะคะ โคนผมลูกค้าก็จะมีความฟูๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะยืดโคนดัดปลายนะคะ เวลานี้เราก็จะสระผมให้สะอาดก่อนนะคะ สระผมให้สะอาดก่อน แล้วก็ใส่ครีมบำรุงนะคะ แล้วถึงจะแบบว่ายืดโคนดัดปลาย นี่เทคนิคการยืดโคนดัดปลายนะคะ เราก็จะใส่ยายืดที่โคนก่อนนะคะ แต่ช่วงนี้มันก็จะเป็นยาดัดนะคะ เป็นยาดัด digital volume นะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่ใส่ทีหลังกว่า เพราะว่าปลายผมอะเคยผ่านการยืดมีความแห้งนะคะ เราคือแห้งอะ การที่ว่าผมแข็งแรงกับผมแห้งเสียเนี่ยมาใส่พร้อมกันเนี่ย ผมที่แห้งเสียนี่คือจะจะแบบว่าจะรับน้ำยาได้เร็วกว่านะคะ จะทำให้ผมเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ส่วนที่แข็งแรงก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงที่ปลายเนี่ยเอาไว้ใส่แบบแป๊บเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็จะทำการยืดโคนดัดปลายนะคะ เพราะผมน้องเขาก็จะมีความฟูนะคะ มีความฟู ยืดเพื่อให้ผมดูแบบมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ดัดปลายให้มีวอลลุ่มสวยๆทันสมัย ดัดเสร็จเลยนะคะ เราดัดเสร็จแล้ว นี่เรายืดโคนดัดปลายเสร็จแล้วนะคะ สวยๆนะคะ ดูแลง่ายๆนะคะ ดูแลง่ายๆ นี่ สวยแบบเซอร์ เน้นเซอร์ก็ได้นะคะ เน้นเซอร์ก็หยำหยำหยำอย่างนี้นะคะ หยำแบบนี้นะคะ เนี่ย ก็จะสวยเซอร์แบบสไตล์เกาหลีนะคะ ถ้าเราชอบเรียบๆ เราชอบเรียบๆ เราก็หวีลงมา ชอบเรียบๆ เราก็หวีลงมาแบบนี้เลย หวีลงมาแบบนี้ มันก็จะเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยสวยแบบนี้ แต่ถ้าเราชอบเซอร์ หยำมันขึ้นไป หยำมันขึ้นไป เห็นไหม เราก็หวีเห็นไหมเนี่ยหวี เพราะว่าช่างม้วนข้างในเห็นไหม มันมีลอนนี่ค่ะ เนี่ย เราก็หยำมันเข้าไป มันก็จะมีความเซอร์เป็นสไตล์เกาหลีเกาหลีแบบอีกลุคหนึ่งนะคะ เนี่ย ชอบเซอร์ก็หยำมันไป นะฮะ อืม สวยงามนี่ หวี หวี นะคะ หวี หวีเนี่ย สวยๆไหมเนี่ยดู ชอบเซอร์ก็ย้ำมันไป ย้ำมันไป เลิศมาก น้องใส่หัวหน่อยสิ สลัดสลัดสลัด เออ เอาสลัดเยอะๆแรงๆหน่อย แรงๆหน่อย โอ้โห เลิศมาก พอ เลิศจริงๆ เห็นไหม มันเลิศมากบอกเลย ดูแลก็ง่ายด้วยนะคะ ดูแลก็ง่าย สวยๆ น้องใส่ใส่หัวหน่อย โอ้โห สวยจริงๆ เลิศ สุดยอด นี่เรายืดโคนดัดปลายวอลลุ่มเสร็จแล้วนะคะ นี่ เราให้ดูสองข้างเลย เดี๋ยวจะบอกว่า สวยแต่ข้างหลังข้างหน้าเราก็สวยนะคะ เลิศมาก สุดยอด